สวัสดีค่ะ วันนี้มาต้มหน่อไม้ด้วยค่ะ ต้มหน่อไม้กินกับน้ำพริกกะปินะคะ หน่อไม้ข้าวต้มก็ได้สุกแล้วเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเสียไปกินกับแก้วกะปินะคะ ตักใส่จานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ได้หน่อไม้จานใหญ่ๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ทีนี้เราจะมากินกับแก้วกะปิแซ่บๆกันเด้อค่ะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มากินข้าวนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ก็สิมี อ่าน้ำพริกกะปิเด้อค่ะแล้วก็มุ้ยหมูทอดเด้อค่ะหน่อไม้ข้าวลวกแล้วใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง ต้มแล้วว่างหั่นเลยค่ะมากินกับน้ำพริกกะปิก็สิมี แตงกับถั่วฝักยาวก็สิมี อ่าพริก น้ำพริกเกี๊ยวเนาะพี่น้อง กินข้าวนำกันเด้อค่ะ อันนี้ มาจากบ้านค่ะ อันนี้ จบ ครับ มัน กะปิออกเผ็ด หมูทอดพี่น้อง เคี่ยวย่างพี่น้อง อืม แซ่บพี่น้อง มักกินกับข้าวแบบอาหารอีสาน แซ่บ